Boom! I'm explosive!
Da da da, uh, uh, da da da, uh, uh, down, down.
กราบสวัสดีพี่น้อง Free Fire ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาสุ่ม อ่าไอชุดใหม่กันนะครับ เตรียมเพชรมาสองพันไม่รู้จะพอไม่พอเนี่ยเออ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ปาระเบิดเข้าไป โอ้โหได้อะไรวะเนี่ย อ๋อ ตัวอย่าง โอเค เอาปาลูกแรกไปไง โดนเต็มเต็มเย็ดเคได้กล่องเดียว โอ้โหได้แค่ปืน สี่สิบเก้าต่อไป โอ้โหแตก บัตรซูม ตายแล้วพอหรือเปล่าวะเนี่ย เก้าสิบเก้า ปังเข้าให้โอ้โหหมดแผง โอ้โหตายแล้วหมดแผง โอ้สองพัน อะไรเนี่ย โอ้โหตังมันเหลือทำไงเนี่ย งั้นก็อัพปืนไหนละกัน โอเคเคลูกพ่อ จัดไปสี่สิบกล่อง สี่สิบกล่องก็น่าจะพอละ เวลหก พอหรือเปล่าวะ สี่สิบกล่อง โอเค โอ้โหขาดยี่สิบ เชด ซื้อไปเลย ยี่สิบ เกียดไปสุ่ม โอเค คลิปนี้คลิปแรกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับติดตามกันด้วยนะ